ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขแนวทางน้องต้านะคะ อาบน้ำของเกษตรแต่งตัวกับบ่ท่านค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องต้าเพิ่นมาด่วนนะคะ เพิ่นมาบ้านนาให้ห้านารับมานี่ด่วนก็เลยฝ่าวมาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยพอน้องต้านะคะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิงเบิงเบิงตัวเลข
โอ้ยห้าน้อย
งวดก่อน
ออกมาสองบ้าน สามตัว
งวดก่อนค่ะงวดก่อน สี่สองนะคะสองงวดติดแล้วที่น้องตาฝันเกี่ยวรถคันนี้ของเกี่ยวรถของน้องตานะคะงวดนั้นห้าเก้าสี่แต่น้องฟันสี่สองครั้งมันมาออกน้ำก้นเนาะค่ะ เสียดายคักเสียดายคัก
ของก็ที่หาเที่ยวเนาะ ผู้ด่านาไปทุกคนเนาะ พ่อบอกเนาะว่าหมู่บ้าน
ลูก ลูกเขาอยู่ทั้งรถ <laughs> ให้ลงมา ให้ลงรถก่อนวะลงรถก่อนเหมือนนึง
บอกเมียมันลงมา
<laughs> โอ้เสียดายข้างหน้ามึงด้วยงวดก่อนห้าเก้าสี่แล้วก็สี่สองเนาะ นี่อยู่รถน้องตาแต่เมื่อนี่เพิ่นสิฝัน เพิ่นมีฝันอย่างมีตัวเลขตัวใดมา ฝากนะคะท่านผู้ชมรอติดตามนะคะ
โลโลไปเลยบอก
ป้าพุ่นพุ่นพุ่น
ผมเฮ็ดมาส่งเลยล่ะครับ
อันนี้คือคนสั่งบ่น้องตา
แม่นครับ
มันจัดไว้เป็นกิโลกิโลเลย
ป้า
แม่นสี่สอง
พี่น้อง ปลากดปลากดปลาเสี่ยม
ปลาเต็มขั้นรถสิบเลขสิบออกอยู่รถอีกบ่
แม่นบ่ นั่นดิ
ปลาอีหยังนะ
ผู้ดับปลาตอง
ปลาตองไปส่งเพิ่น
มีคนสั่งหรือว่าปลาตอง
ครับผม
ปลาโดก็มี
เอาไปส่ง แม่น
เอามีทุกชนิดของปลา
เอาไปป่น
ปลาเสี่ยมเมดก่อนบ่ได้
ปลานั่งคือว่านั่งยังโลดหนึ่งมีคนเอาหรือเปล่า
สั่ง
นี่
เอาทำไม
ใส่มีคนเอาไป
ยังนี่
โลหนึ่งบะเอามาแม่สัน
เออนั่นเด้มันก็ ปลานั่ง
อืมของแม่นวล
ช่วงใส่ของยายนั่นเอาลงมาโลดนั่นสิไปหาเราอยู่บ้านอยู่บ่
เพิ่นให้ผมไปหาว่าซั้น
อ๋อเพิ่นให้ไปหาอยู่บ้าน
คิดฮอดบ่หรือจั่งใดบุ
เออ
<laughs>
ขอแนวทางนะคะ
เพิ่นก็
อยากชอบอยากไปไปหา
ก็อยากเอาเงินให้กับเมื่อละ
เอาเบลมาเอาไปเจ็บ
เดี๋ยวป้าไปเขาห่ม
สี่
ตั้งไปกระท่อมก็ไว้
บ่ นี่บ่
เขา
โอ้ยจะมันบ่เอื้อน
เมื่อใด
ฮะเมื่อวานก่อนน่ะ ห้องขับปลาเลยห้อง
คือบ่ คือบ่เอิ้นแน่
คือการงานที่เพิ่นก็เว้าไปแล้วบัดนี้เจ้าของนั่นก็ย่านหาพระมาใส่ทับบัดนี้
อืม
โอ้ยอยู่หนองเกียเข้า
หัวหน้าผมครับอยู่โพนใหญ่
มี มีร่างส่งไป
แม่นอยู่โพนใหญ่
ไปส่ง
แต่ว่าเพิ่นได้เลขโยนบ่
งวดงวด งวดงวดบางอย่างนี่หลานพ่อเฒ่าผมเพิ่นไปขอ เพิ่นก็ถูกหลายเพิ่นก็เอานั่นเอานี่มาถวายบัดทีนี้ทางหนองคายเพิ่นได้ยินครับเพิ่นก็มาส่ง
อ๋อแต่ว่าเพิ่นได้เลขแล้ว เอาเดี๋ยวเราค่อยเพิ่นน้องตาค่อยกสิถามน้องตาน้ำละกะเลขตามากเลขน้องตาฝันได้ฝันบางแลนทรงป่ามีฝันบ่
ฝัน
โอ้ยฝันอยู่ฝันอยู่ในนอนอยู่เก่า
โอ้ยแน่นอนเนาะโอ้ยบ่แม่นฝันฝัน
ไปเอาปลาจักม่วงน่ะ
ลงส่งปลาแล้วก็จะไปครับผมตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงอยู่นี่น่ะ
บ่
นอนย่ำเลย
ส่งหมดนี่ไปเอาไหม
แม่น
อืม
อ้าวสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีน้องต้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาให้เลขเฮฮาพระรวยถึงบ้านเลยนะครับเอาปลามาขายพร้อมมาสั่น
<laughs>
พี่น้องท่านใดสนใจอยากซื้อปลากับน้องต้า ฝากเลยเด้อน้องต้าเด้อก่อนจะให้ตัวเลขบอกพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี นะครับเนี่ย
ครับผมผู้ใดสนใจปลาก็สั่งได้ครับผม ทั่วประเทศไทยผมส่ง แม่นครับผมเมื่อวานก่อนก็ส่งไปอิหยังก็ภาคใต้บ่
โอ้อัดน้ำแข็งอัดกล้อง
ไปภาคใต้ร้อยโล
เหรอ
โอ้ไปฮอดภาคใต้ผมตัวพี่น้องเนี่ย
ครับผมแล้วก็
ต้องอัดน้ำแข็ง
ส่งแบบไหนน้องต้าไปไกลปาน
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ ผมอัดน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งไปเลยครับสั่งรถเย็นให้เลย
เออเออ ไปส่งเองหรือฝากน้ำ
ปาก
ผมให้อ้ายเพิ่นอยู่ไอ้ผาบ่อครับส่ง
รถ
ปากมันจะมีอันคือจังเขาสั่งอาหารทะเลมาก
อยากได้หยังก็สั่งสั่งผมก็ไปเฮ็ดให้คือจั่งว่าอยากได้แบบบ่แข็งหลายก็เอาพอประมาณก็สิเฮ็ดให้เพิ่นจั่งซั้นถ้าเพิ่นบอกว่าเอาแข็งโป๊กมาเลยบัดนี้ส่ำกันกับก้อนหินนี่ล่ะความแข็งของมัน
ปลากดบ่ดิ
แม่นครับ
โอ้สดสดเลยพี่น้องยังดีดวดวดอยู่ นี่เอาโซ่โซ่ปลาให้พี่น้องได้เห็นนั่น
นี่ครับผม อันนี้ปลานาง
นั่ง
ครับผม อันนี้ปลากด
พุ่นอ่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะบุ้ย
ยังเย็นอยู่บ่
ดิ้นบั่มบั่มอยู่พี่น้อง
ดิ้นย้อนกันย้อนจับถือแก้มไปแก้มมาบ่
แต่ว่าน้องตาอัดน้ำแข็งพ่อมันก็สด
แม่นครับผม
ตอนเอาขึ้นจากเขื่อนนี่ก็ดงดงคนละติ
มันก็ดิ้นฮ้องอีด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 นี่แหละแม่
อืม
จ้ะ
กับน้ำแข็งเทใส่ถังมันสิบสอบครับผม
ต้องน้ำแข็งก็
อืม
จ้ะ
ต้องอัดให้พ่อเนาะมันจังค่อยสิสด
แม่น คือจั่งว่าถ้าเราไปเอาปลาแบบบ่อันนั้นมันก็เน่าจั่งซี้มาเราก็เสียลูกค้าเราจั่งซี้แหม
โอ้สดอีหลีพี่น้องสดอีหลีสดอีหลีกินดิบได้ตัวนี้มันสดครับ พูดอ่ะ
มีมีปลาหยังแน่ตา
ซอยจุ มีซุแนวปลาครับ
แต่จะสิสั่งเพราะ
ปลาโด
แม่น
เฮ็ดสม
ปลาโดเอาไปเฮ็ดส้มก็ได้ปลาตองก็มีไปเฮ็ดส้มก็ได้ปลาซิวแก้วที่เป็นปลาข่อ ปลาตะเพียน ปลาขาวสอยปลาขาวอีไทย
อืม ปลาขาวซ้อย
ปลาอิหยังก็ ปลาเก๋นั่นหมู่นี่
ปลาแดกก็มี
มี ปลาแดกก็มีครับ
เพื่อนยานบ่สด
สดอีหลีพี่น้องสดสดอีหลีเด้อครับสดแท้เนี่ยคันปลาบ่สดมันสิบ่ออกสีเหลืองนะครับมันจะเป็นสีขาวเลยนะครับ
สีซีด
อืม
มันสิซีดแม่น
อัน
อืม
บ่
แม่น
อืม
อันนี้สดอยู่อีหลี
สด
บ่สดจั่งใดมันฮ้องอีดีเดียวนอกวัน
กินกินดิบก็ได้ต้นนี้พี่น้องมันสดแห้งหลายโอ้ยตัวตัว
แกงซะน้ำมันสม
ซื้อ
งาม
เนาะ
น้ำน้องตาเมื่อนั้นเขาก็เหมือดเมื่อวานแกงก็น้ำไม่สม
แต่ว่าอันนี้หมกแซ่บ
สิหนึ่งเอาเลยสิหนึ่ง
ๆอันนี้ปลา
ปลานางปลานางครับ
ปะนาง
ปลานาง
คุณนาง
นี่คนนาง
ถุงลังไผนี่
ของเก๋
สองถุงนี่บ่
จ้า
ผู้นาห้องนาเฮา
โอ้กล้าซื้อหลายแต่เงินเดือนออก
ห้องเฮาหาโลแหม
โอ้ ยบ่ออกไปซื้อไปซื้อเลขแห้งหมดหลาย
<laughs> โอ้ยจะเบาเศร้าเรื่อง
เอาถามแนวทางตัวเลขน้องต้ามนทการไป
เอาโบกมา
แนวทางมื้อนี้บ่ครับที่ ความฝันไว้เนาะฝันมา
ติดแต่บ่ดับเคียงรถ
นี่มันออก
ไปดับก็ได้ตัวตารางไปดับเครื่องได้ก่อนก็ได้ตาน้องลงรถแล้ว
น้องลงรถแล้ว
ไปแล้วบ่
ลงแล้วเพิ่นเห็นพ่ออยู่ตารางเพิ่นอยากลงมานั่งเล่นอยู่ตั้งนานแล้วเพิ่นอยู่เถียงหน้าบ่
เอ
เออคือ
ออดว่าแน่พี่น้อง เสียงรถเอื้อเอื้ออยู่
หาจับซื้อไว้นะเลขตัวนี้คิดว่าก็บ่ทัน
ฝันบ่บอกความฝันสู่ฟังก่อนแน่น้องตาฝันว่าจังได
ฝันบอกมันได้มาแต่จังไดนี่เลขนี่
ฝันว่าเลขออกสองห้าเก้าว่าซั่น
อืมสองห้าเก้าก็อยู่รถคือเก่าต้น
แม่น
อยู่ในทะเบียนรถน่ะติ
อืม
อืม
ห้าเก้าก็มาแห้งที่เดียวนี่
สองห้าเก้าเขาตัดกับสองห้าสองสองเก้าเก้าสองห้าเก้าเก้าห้าเนาะ
อืม
มันต้องตัดไว้นำ
น้องตาบ่เคยให้เลขลายตัวดอก แต่ว่าวันที่ใดก็สิ
วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าสิย่ำให้โค้งสุดท้ายแม่นบ่
สิไปขอเพิ่นน่ะ
อืม
ไปขอใส่
หาหัวหน้าผมครับ
ขอภูมิ
อ๋ออยู่ภูมิเพิ่น
ถ้าฟังว่าสิได้ตรงกันกับ
เพราะว่าฝัน
ที่ปล่อยมือนี้บ่
เนาะฝันว่าเลขออก
ฝันว่าเลขออก
แม่น
เลขออกตัวนี้นะ
แม่น
สองห้าเก้า
แม่น
น้องตาฝันว่าเลขออกสองห้าเก้าเนาะ
อืมแต่ว่าบ่มัก
บ่ทันมัก
เอา
อืม
คือบ่ท่านมัก
พี่น้อง น้องตาบ่ทันมั่นใจให้ว่าเถาะเนาะ
<laughs> แม่น แต่ว่าฝันความฝันคือว่ามันฝันล่ะว่าออกสองห้าเก้าเลขน่ะ
เป็น จ้ะ
อืม
ครับ แต่ว่าถามว่าให้มักนั่นยังบ่ทันได้มัก
อืม
<laughs> คือว่าเราก็บ่ค่อยได้เข้าไปคลุกคลีเนาะเราก็บ่ทันได้มั่นใจเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้น้องตา
ครับ
<coughs> แล่นส่งป่าเนาะ
ครับ
เอาก็เฮ็ดงานเฮา
มันมีร่างส่งไปห้องอยู่อยู่บ่ตา
หาฮ้องครับป่าเลยล่ะพ่อ
โอ
เพิ่นได้ตัว้ใดได้ยินนำเพิ่นบ่
เพิ่นได้อิหยังห้าเก้ากับเจ็ดสองบ่หรือหยังนี่แหละ
ห้า
อืม
โอ้ยปลาสุดเนี่ย
ห้าเก้าหรือเจ็ดสองน่ะ
ห้าโอ้สอง
เจ็ดสองสอง
โอ้เก้าเจ็ดสอง
แม่นประมาณนี้แหละ
เก้าเจ็ดสองได้ยินน้องตาบอก
แล้วก็เลขล่างห้าเก้าว่าอิหยังนี่ประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วก็ เพิ่นว่านั่นมีคนสิไปเฮ็ดบุญนำห้าสิบเก้าคน
อ๋อ
แล้วก็ ปู่ดำอยู่หั้นอยากกินบักพร้าวสิบเจ็ดหน่วยว่าซั้น
อืม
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 เพิ่นไปส่งอยู่หั่น
แม่นแต่ว่าเลขปู่อันนั้นมันให้อั่นนี่แหละประมาณนี้แหละสองสองเจ็ดเก้านี่เนี่ย มันอยู่ในนี่แหละ
อืม
ผมก็บ่ค่อยได้ไปฟังนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เห็นเมียบอกให้ฟัง
อ๋อเพิ่นเว้าสู่ฟัง
แม่น
มี
น้องตาก็เลยมาเว้าคร่าวๆสู่ฟัง
ทีแรกเพิ่นว่านั่นให้มาคุงวดนั่นล่ะให้แล้วให้ให้ให้แต่ว่าเป็นหยังคือบ่พากันถูกกัน เพิ่นก็เลยเว้าว่าสูสิพากันปล่อยไปหยังตะพึดตะพือเพิ่นว่า ก็เว้าไปของเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็รู้ทุกอย่างเนาะการที่ว่าเราเฮ็ดเราหยังอยู่ในหั้น ว่าแม่นเพิ่นมานั่งอยู่นำพู้นล่ะเพิ่นเว้าออกมา
อืม
เพิ่นก็เว้ามาว่าเป็นหยังคือมา ปล่อยกันไปจั่งซี้ทั่วแดนจั่งซั้นจั่งซี้
เพราะว่าคันปล่อยหลายคนก็จับจุดบ่ได้บ่ถูกคันถูกมามันเป็นยายแม่นบ่แต่ว่าคันลองปล่อยมาตัวเดียวกันชุดเดียวกันปึ๊บคันถูกมามันก็ได้บุ้มสร้างในนั้นแม่นบ่
แม่น อืมแม่นแม่น
ที่เพิ่นว่า อันนี้เฮา
แต่ว่า เพิ่นก็บอกอยู่ว่า อย่าอิหยังเกาะอย่าอย่าเผลอเพิ่นว่าจั่งซั้น
อย่าเผลอนี่หมายความว่าจั่งใดบัดนี้น้องตา
อย่าเผลอนี่ก็คือว่า เพิ่นบอกว่าก่อนสิออกพรรษาสามงวดติด
เพิ่นสิให้สามงวดติดก่อนออกพรรษา
แม่น แม่น
อย่าเผลอติ
นั่นแหละ
อย่าเผลอ
เห็นบ่เฮาเผลอสี่สอง
อืม
เนาะว้าดคือพากัน
อย่าเผลอกับอย่าผิดกันว่าติ
แม่น ถ้าผิดกันสิให้ถูกปานใดก็ซื้อบ่ถูก
เลข
อ๋อ
เพิ่นว่า
จ้ะ
แต่ว่าเลขในใจนี่มักตอนนี้คือเก้าสาม
เก้าสาม
อ๋อเลขในใจน้องตามักเก้าสามแต่ฝันว่าเลขออกนะสองห้าเก้า
แม่น แม่น แม่น
กับตอนนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนสองห้าเก้ากับเก้าสาม
อือ
สองห้าเก้านี่บ่ทันได้มักปานใด
โอ้บ่ต้องเอาบ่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 ต้องเอาแนวทางดอกท่าเทื่อเดียวเลย
เอากับเพื่อ เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ได้เลขท้ายสามตัวสิว่าจั่งใดล่ะสองห้าเก้า
แต่ว่าฝันอยู่แหละฝันแท้ล่ะอันนี้
แต่แห่งบ่มัก
อืม
ครับ
บ่ทันได้มัก
แม่น
เพราะว่า
ก็สิถ้าบ่ทันได้มักถ้ารอวันที่สิบห้าน้องต้าสิไปขอเพิ่นอีก ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิย้ำให้ตัวใดสิได้ตัวนี้บ่
งวดว่างานนี่ก็ถือ ป้ายทะเบียนรถพ่อเฒ่าน่ะแปดสามป้ายทะเบียนรถมอไซค์ก็แปดสาม
นั่น
เออแม่นเลขท้ายมอไซค์คันนั้นสิว่าหยัง
อืม อืม
<laughs> สี่สองแห่งคักตอนนี้
อืม แต่งวดนี้ผมคิดว่านี่ป้ายทะเบียนรถผมนี่มันต้องมา
มันต้องมีอีกติ
นี่แหละ คิดว่านะแต่ว่าบ่มักบัดนี้
แต่สิมาคู่ใด
<laughs> มักคุณน่ะเก้าสาม
มาเก้าสาม
มาเก้าสาม
อืมมื้อนั้นจั่งสิย้ำให้ว่าสิเอาตัวใดแท้
ให้ ให้เข้าไปหาเพิ่นก่อน
พิจารณา แม่นอันนี้เราบ่ค่อยได้เข้าไปก็เลยบ่ได้รู้ว่าจั่งใดจั่งใด
จะไปไสบ้านสิเมียใส่เอาป่าเมียไว้
ไปยังก่อน
เมียกูหน่อย
ไปยัง เอาบาทนี้สำหรับแนวทางตัวเลขน้องต้าก็บอกมาแล้วเนาะน้องต้าบอกว่ารอวันที่สิบห้า
แม่น
ให้
สิปั้นให้
อืมสิฟันให้จังค่อยสิรู้จักมัก
อืม
เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ่งตัวเลข
ก็คิด
แต่แต่อย่าถิ่มหกสี่สี่หกกึ่งวัดสี่สองสองสี่มาคักๆแล้วน้องตามักสี่หกคักมันบ่หวดบางนึง
อืม
แม่นสี่สองก็มักคักงวดก่อน
เออมันระวังอย่าเผลอคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ
เขียนตัวเลขเนี่ย
อ่านี่ล่ะนี่ล่ะ
อย่าเผลอ
นี่ล่ะคำว่าอย่าเผลอ
ป๊าดผม งวดสี่สองผมซื้อเหยียบใส่เงินล้านพู้นเดะนำเอานำนำจน
ถ้ามันออก
เมียบอกว่าป๊าดซื้อคักซื้อแหน่ผมซื้อคักอีหลีสี่สองผมนำซื้อเอาเบิดผมไปซื้อฮอดไอ้ท่าบ่อผมไล่ซื้อเบิดเลย
อืม
เลขสี่สองนั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่อั้นเจ้ามือบ่อั้นนี่ผมไล่ซื้อเบิด
จ้ะ
แทนที่สินำเนาะน้องตาว่ามาล่ะ
แต่บัดทีนี้มาก็ว่าสี่หกเขาว่านี่ล่ะมันนำสี่หกงวดงานนี่โอ้ยหูหลูบเลยบัดนี้ก็เลย
เอา <coughs> เอาไม้งวันนี้ล่ะให้เพิ่นมา
วันนี้มักเก้าสามหูรูปอีกเอามักเก้าสามไม่แล้ว นี่คือเด็กมากเนาะ
แต่ว่าคนเพิ่นก็ถูกนำหลายอยู่สี่สองนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่น
เขียนแม่มนตะกะ
อืมสมมติว่า
ตามเพิ่นตามเลขผมเพิ่นถูกนำหลายอยู่เดะเพิ่นตามเลขผมน่ะสี่สอง
จังค่อย อยู่ในไดสดต้องโซ่เพิ่นเบิ่งหน้าแปะเอาก็ได้ดิเอาน้องต้าบอกหมายเลขบัญชีเด้อเขียนเขียนก็ได้แม่จะโอนเอา โอนให้ค่าปลา
ครับ ครับ
ห้ากิโล
ต้มส้มเท่านั้นแหล้วปลากด
เอา โอ้เนาะถุงละโลเนาะอันนี้สามอันนี้สองโอ้ได้งามอยู่เว้ยมันเฮ็ดให้แม่งามอยู่เว้ยป่านั่งมันจัดให้จัดให้ได้
แม่น
เป็นเลขฝันก่อนแต่ว่า ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเฮาบ่ทันได้น้องตาสิฟันแต่สิฟันให้วันที่ สิบห้า
เนี่ย
ฝันสองห้าเก้าบ่
แม่นครับ
สอง ห้าเก้า มักนี่
เก้าสาม
เนาะปากกาคือว่า
โอ้ยหมดดิชาเนาะหัวตู้หมดแล้ว
สัตว์พุ่นเนาะ
<laughs> รีดลงไป
อืมมันเคาะสิ
มันว่าราคาปลาน้องต้า คนมีเซนส์
ยัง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 บ่ทันได้รู้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ นี่ก่อน
หกกับแปดแมันบ่ตะ สิบสี่วะ
อ่ะถือให้นะ ถือช่วยนะมันก็
มักตัวใดที่สุดๆคิดว่าในใจงวดก้อนนี่มักสี่หกมันมาสี่สองมันบ่
<laughs> มันตีดัก
มันมันออกน้ำก้น
นั่นแล้ว งวดนี้มักตัวใดเป็นหลัก
เก้าสาม เลขชอบ
เก้าสามก็แสดงว่ามันสิมาเก้าอืม
อืมเลขมีเก้า
อย่าถิ่มสี่หก <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้บอกหรอกว่ามันจะออกสี่หกเนาะแต่ว่าก็
สี่หก
อย่าเผลอ
อย่าถิ่ม
เออ
ถ้าผู้ใดทุนหลายมันก็ซื้อถิ่มไว้
มันสิคือบางหนึ่งตี
<laughs> เดี๋ยวมันสิเก็บคือจั่งน้ำตาเดะ <laughs> เก็บคักเก็บแน่เดะ
เอาเลขมักเลขชอบก็คือเก้าสาม สองห้าเก้านี่
ฝัน
เป็นเลขฝัน
แต่ว่าวันที่สิบห้าน้องตาสิมาฟันให้
แม่นครับ
สิมาฟันจ้งให้เพราะว่าสิเข้าไปหา ปูยาอยู่
แม่น
ภูมิหน้าน้ำ
พุ่ม
จ้า
เอาผู้ขายปลาก็ให้โสกๆมันหมานเด้อ
อ่า
ครับ
ให้ขายมันเดี๋ยวนี้
ผมก็เอิ้นบอกเพิ่นน่ะ โอ้ย ปู่นาคาช่วยผมขายมันเบิดเร็วๆเด้อว่าซั่นผมสิได้เข้าไปว่าซั่น มื้อนั้นคราวเดียวแม่งเบิดแอดแดดเลยแหม
เห็นบ่ล่ะพี่น้องข้าง
เห็น
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ สองห้าเก้า แล้วก็เก้าสาม นะครับเลขชอบ น้องต้าสำคัญนะครับงวดที่ผ่านมานั่น มักสี่หกเลขออกสี่สอง
ระวังออกออกงวดเก่าเพิ่น
อืม
งวดก้อนออกกัน
งวดก่อนสี่สองที่เพิ่นมาคักๆเนาะมันออกน้ำก้น งวดนี้กะผู้ใดมีทุนกะ สี่หกไปน้ำแน่ เนาะ
ครับ
มันสิคือบางเนืองหัน แต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบห้าน้องตาสิมาฟันธงให้
อืม อ่ะขอบคุณน้องตาหลาย
ขอบคุณน้องต้าหลายๆครับ
ครับผม
ๆค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มันต้องมีจักมื้อแหละที่มันสิแตกสามตัว
แมน ต้องมี
<laughs>